ยกปิดหมดเลยนะ
ครับ
แต่เริ่มต้น ปุ๊บเปิดเบรกเกอร์ เปิดเบรกเกอร์ขึ้น
ต้องใส่รองเท้า
ครับ
เปิดเบรกเกอร์ขึ้นทีนึง
เบรกเกอร์ขึ้น
ปุ๊บขึ้นเอาขึ้น
อ๋อขึ้น
เอาขึ้นปุ๊บทีนึง
โอเค
ไหนวะ ปึ๊บ
ครับ
เสร็จแล้วพอเปิดเบรกเกอร์เสร็จแล้ว แล้วก็ emergency ขึ้นก่อน
ปึ๊บ
เสร็จแล้วก็สวิตช์นี้
อืม
สวิตช์นี้คือคุมเครื่องกับ emergency
ครับ
ตัวนี้หลอดไฟ มาดูนี่ อันนี้หลอดไฟ LED เปิดเสร็จปั๊บไฟเขาจะติด
ครับ
เครื่องเขาจะวิ่ง homing พอวิ่ง homing เสร็จแล้วเขาจะวิ่งกลับมาที่จุด origin ของเราคือด้านบนขวามือ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ต้องเหลือพอ ต้องเหลือพอ เหลือเท่าไหร่สมมติเนี้ยพื้นที่มันเหลือแค่นี้แสดงว่างานเราก็ต้องแค่นี้
ค่ะ
แต่ถ้างานชิ้นใหญ่กว่าเราต้องเลื่อนหัวขึ้นไปให้เหลือพื้นที่เพียงพอ
ค่ะ
หัวนี้สามารถขยับให้ห่างกันได้60 เซน วัดจากอะไร60
อืม
เซน เวลาเอาออกเนาะให้เราคลายนี่หนูคลายนี้ คลายนี้ให้หลวม คลายนี้ให้หลวม แล้วเราก็เลื่อนหัวออกมา ให้เราวัดจากตำแหน่งหัวนี้ จากขอบนี้มาจนถึงขอบนี้60ถ้ายากให้วัดจากจุดสีแดง
ค่ะ
จากจุดสีแดงนี้มาหาจุดสีแดงนี้ให้ห่าง60
อ๋อ ค่ะ
อืม
เครื่องนี้สามารถรองรับงานได้60ถึง65 เซน ถ้าเราใช้พร้อมกัน2หัว เพราะมันจะแบ่งระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นะ เสร็จแล้วให้เราล็อกนี้นะล็อกให้แน่น ตัวนี้จำเป็นต้องล็อกให้แน่นตึงมือเลย คือถ้าหลวมหัวมันจะแคลกแคลกตำแหน่งมันจะไม่แม่น
ค่ะ
ทีนี้ส่วนสูงของไอ้เนี่ย ทั้งสองหัวต้องสูง ห่างกัน6 มิลนะ จากผิวชิ้นงานมาจนถึงชิ้นงาน
ขึ้นอยู่กับชิ้นงาน
ขึ้นอยู่กับชิ้นงานหนาแค่ไหนก็ตาม หนา10 มิลเราก็ตั้งจากผิว 10 มิลขึ้นมา6
ขึ้นไป
มิลนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะ
6 มิล
เท่ากันสูงเท่ากัน6 มิล
ถ้าจะให้ดีก็ต้องไปหาก้อน6 มิลมา
เดี๋ยวเราจะตัดก็ได้ตัดเป็นก้อนทีนี้ move ก็ move ได้ นี่ กด Origin นะฮะเวลาสั่งงาน ให้เปิดตรงนี้ สวิตช์นี้เนี่ยสวิตช์บน ที่คู่กัน
ครับ
อันนี้คือหลอดเลเซอร์หลอดหนึ่งคือหัวนี้เขาเรียกหัวหนึ่ง
ครับ
มันจะมี number เขียนไว้อยู่หนึ่ง
อืม
อันนั้นคือหัวสองนี่ข้างล่าง
อ๋อ
หัวสอง นะฮะตัวนี้สวิตช์ มันเป็น blower ข้างหลังถ้าเราจะใช้เราก็ค่อยต่อกับผ่านตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้เราก็ใช้เบรกเกอร์แยก
ครับ ครับ
นะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราโหลดไฟล์อะไรมาสักอย่างหนึ่งก่อน เช่นไฟล์นี้ กดไปที่ไฟล์ นะแล้วกด enter สมมุติไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์ของพี่โหลดมาไว้ มีทั้งแกะสลักและแกะไอ้แล้วก็กรีดอยู่ด้วยกันหรือตัดนั่นแหละ หรือไฟล์เราเมื่อกี้ ไฟล์อื่นก็ได้แต่เราจะลองจากไฟล์นี้เนาะเสร็จแล้วเรากด origin origin เสร็จแล้วกด frame หัวเขาจะเช็คพื้นที่ฝั่งนี้ไม่พอ เมื่อไม่พอก็ขาย ล่นเข้าใช่ เพียงแต่ว่าความกว้างที่เครื่องนี้ความกว้างที่หัวนี้และหัวเนี้ยห่างกันนะ มันกว้างได้65เนาะ
ครับ
แต่ว่างานจริงๆมันขึ้นอยู่กับงานว่ามันเป็นกว้างแค่ไหนเราสามารถ move ได้ไม่จำเป็นต้องกางออกให้สุด
มันสามารถชิดกันได้เลยไหมครับ
ใช่ครับสุดเราจะเอาให้มันใกล้ๆอย่างนี้กันอย่างนี้ก็ได้
อ๋อชิดก็ได้
ใช่ครับ คือถ้าชิดมันก็ออกด้วยกัน
ชิดพองานเนี่ยมันไล่กัน
อืม
ใช่สมมุติว่างานชิ้นเนี้ยกว้างแค่30ใช่ไหม
อ่ะ
จากปลายนี้มาถึงเนี้ย
อ่ะ
31ก็ได้
ครับ
มันก็จะได้งานที่ใกล้เคียงกัน นะพอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วกด Origin กด Frame เช็คพื้นที่ นี่ก็พอ สมมติมันเยอะเกินเข้ามาอีกก็ได้ เราต้องการแค่นี้ เฟรม
อ๋อ
จริงๆถึงแค่นี้ใช่ไหม รุ่นมานี่ก็ได้นี่
อืม
แล้วก็กดเฟรม ตรงนี้ก็จะห่างอยู่ประมาณนิ้วกว่า
อืม
ถ้าเราทำจิ๊กเราก็สามารถทำจิ๊กเจาะวาง จากนี้ห่างกันแค่นี้ก็พอ
งานก็จะเร็วขึ้น
ใช่งานก็จะเร็วขึ้นเสร็จแล้วเราก็กดสตาร์ทไป ช่วงที่ test ดูว่าเสียงอ่ะมันแรงไหมเราต้องการแกะให้แค่เป็นรอยเราก็ลด ทำทีละข้างนะ เช็คอันนี้คือหัวหนึ่งคือหัวนี้
ครับ
ปรับลด power ตรงนี้ เนี่ยเราจะเอาแค่ผิวๆมัน อย่างนี้ตัวนี้มันแกะแค่ปลายมันดำมันยังไม่ลึกเราก็ปรับ volume ตรงนี้ขึ้น เห็นไหมมันจะมีเสียง อย่างนี้
อืม
โฟกัสจะมีส่วนทำให้คมหรือไม่คมนะครับ เบาไปก็ปรับขึ้นมา อันนี้ลักษณะอย่างเงี้ย มันจะเบียดปลายกระบอกอยู่หน่อยนึงมันไม่คม นะฮะ เราก็เช็คก่อน
หยุดได้
ว่า ใช่ทำไมมันถึงไม่คมแล้วก็ สวิตช์เนี่ยมันจะมีปิดได้แล้วก็ปิดตัวที่หนึ่งก่อน เทสเฉพาะตัวนู้น นี่ โฟกัสมันไม่ถูกใช่ไหม โฟกัสมันอยู่ที่นี่ ก็เลื่อนลงมา เช็คก่อน เนี่ยมันต้องได้ยินเสียงคม
อืม
เฉาะอย่าง
อ๋อ
ต้องชิด
นี้เลยใช่ต้องชุบอย่างนี้เลย
ต้องยิง
แล้วก็กด Origin Start ใหม่ ปรับพื้นใหม่
งั้นมันจะอยู่ที่จุดเดิมไหมอ๋อไม่ เพราะว่าเราสตาร์ทใหม่ไปแล้ว
นะ ใช่ครับ
เริ่มใหม่เลย
อันนี้ยกเลิกแล้วก็เปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์หลอดที่หนึ่ง
กำลังมา
กำลังมาเสร็จปุ๊บเราเลื่อนที่จุดใหม่ กด Origin Start ออกไหมเนี่ยออกแค่นิดเดียวเนี่ยอันนี้แรงไป แรงไปก็ลดลง ถามว่าลดแค่ไหนอ่ะเสียงมันจะเป็นตัวบอกกับงานที่แกะออกมา
อืม
ทำไมฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันเข้มไม่เท่ากันกำลังไฟต่างกันมอง
จากฝั่งนี้ไป
ใช่ครับ กำลังไฟไม่เท่ากันยังไงความเข้มก็ต่างกัน
ครับ
นี่คือหลักการตั้งค่าของ หลอดที่1หัวที่1หลอดที่2หัวที่2สไลด์ได้เป็นอิสระว่ากว้างยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา ครับผม แต่ว่าอยู่ในขอบเขตของ65เซนแต่ละพื้นที่65เซน65เซน
ครับ
แค่นี้เอง ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปสอนตัวนู้นต่อ
ครับ
หยุดก่อน ทีนี้การตั้งค่ายิงใช่ไหมฮะการตั้งค่ายิง2หัว เราต้องตั้งค่าให้2หัวเนี่ย มันมีค่าไฟ ที่เท่ากันก่อนแล้วไปปรับโวลุ่มที่นู่นว่าอยากได้ความเข้มความแรงเท่าไหร่ วิธีปรับคือนะฮะสมมุติเราได้ไฟล์นี้มานะฮะ เราก็ไป double click สมมติสแกนใช่ไหมฮะ เข้าไปสแกนนะ ช่องนี้จะมี2ช่องใช่ไหมช่องที่1ช่องที่2เราต้องใส่ทั้งคู่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใส่แค่ช่องเดียวแล้วตอนนี้คือต้องใส่ทั้งหลอดที่1ทั้งหลอดที่2นะครับผม อันนี้ใส่ไฟแรง ใช่ทีนี้พอเราได้อย่างนี้เรากดโอเค คัดเหมือนกัน คัดเนี่ยเราต้องใส่ไฟทั้งสองนะฮะ เราต้องใส่ไฟทั้งสอง ถ้าเราใส่แค่ตัวบนมันก็จะออกแค่หลอดเดียว แล้วก็กดโอเค ก่อนจะดาวน์โหลดมีแค่นี้